100 บาท เมื่อหลายสิบปีก่อนซื้อของได้เต็มคันรถเลยครับ ผ่านมาไม่นานซื้อได้ครึ่งคันรถครับ แต่เร็วๆนี้นะครับแต่ละคนก็คงรู้ว่า100เดียวเนี่ยซื้ออะไรได้นิดเดียวเอง และนี่คือสิ่งที่โลกเป็นและเราควรเตรียมตัวยังไงครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของ Why Network ครับว่าธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นคำตอบสำหรับการประสบความสำเร็จในชีวิตของเราครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะดึงนะครับบางบทของหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังครับมาพูดคุยกันทั้งหมด 4 บทครับ ก็คือบทที่ 24 หน้าที่ 174 ครับ ชื่อบทว่าจิ้งจกและแมงมุม บทที่ 15 หน้าที่ 180 ครับ รายได้ชั่วคราวแต่รายจ่ายถาวร บทที่ 29 หน้าที่ 200 ครับ ชื่อบทว่าคนรวยเอาเงินไปทำอะไร แล้วก็บทที่ 33 หน้าที่ 216 ครับ ชื่อบทว่าทางลัด วันนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องราวที่ผมว่าจำเป็นนะครับ แล้วก็ทุกคนต้องรู้แล้วก็ทุกคนต้องมีนะครับ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยทางการเงินในชีวิตเราสำหรับใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ ก็อาจจะเป็นความปลอดภัยทางการเงินเนี่ย ในครอบครัวเลยทีเดียว ความมั่นคงใน step แรกเนี่ยคือเราต้องไม่เป็นหนี้ก่อน ผมว่านี่สำคัญนะครับ ซึ่งแน่นอนผมว่า นี่คือสมการแรกครับ ชื่อว่า survival ratio สมการนี้นะครับน่าจะเป็นตัวบ่งบอกว่าโอกาสที่เราจะเป็นหนี้เนี่ยมากหรือน้อยขนาดไหน โดยหลักการง่ายมากครับในการคำนวณก็คือ รายได้ของเราต่อเดือน หารด้วยรายจ่ายของเราต่อเดือน อย่างน้อยสุดควรจะมีเท่ากับ 1 หรือยิ่งมากกว่า 1 ยิ่งดีครับ มันหมายความว่าเรามีรายได้มากกว่ารายจ่าย แต่สำหรับบางท่านนะครับ พอหารมาแล้วปั๊บเนี่ย ผมว่าบางท่านขนลุกเลยนะครับ ว่าเฮ้ยทำไมเราน้อยกว่า 1 วะ มันหมายความว่าเราเนี่ยครับมีรายได้เข้ามา 100 บาท แต่เราใช้จ่ายไป 120 บาท แสดงว่าเราต้องเป็นหนี้บางคนเนี่ยอีก 20 บาท เราว่าจริงไหมฮะ อาจจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือหนี้ใครก็สุดแล้วแต่ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องเริ่มจากการที่เราเนี่ยไม่ไปก่อหนี้ก่อน ผมว่านี่สำคัญครับ เพราะฉะนั้นโดยหลักการที่ผมอยากจะให้นะครับ ง่ายมากครับ ก็คือ 1 ครับ เราต้องลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป อันที่2ครับ ก็คือเราต้องเพิ่มรายได้ของเราให้มากขึ้นครับ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากประสบความสำเร็จในชีวิตได้เร็วๆนะครับ ผมว่าเราต้องทำ2อย่างพร้อมกันเลย ก็คืออาจจะอดใจนะครับ ไม่ซื้ออะไรบางอย่างเพื่อลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และต้องตั้งใจนะครับ อดทนในการทำอะไรบางอย่างเพิ่มนะครับ เพื่อให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น ทำ2อย่างพร้อมกันเลยครับ ผมว่านี่แหละ work สุดเชียร์ครับ และแน่นอนครับทำไมเราไม่ควรมีหนี้ เราควรจะมีรายได้มากกว่ารายจ่ายครับ เพื่อให้มีเงินส่วนหนึ่งนะครับ เอาไว้เก็บออม เก็บหอมรอมริบครับ ซึ่งนี่ถือว่าสำคัญมากนะฮะ เพราะว่ามันมีเงินก้อนหนึ่งครับ ที่เราทุกคนจำเป็นต้องมีเลยนะครับ ก็คือชื่อว่าเงินเก็บฉุกเฉิน ซึ่งเงินก้อนนี้นะครับจะมีไว้ในวันที่เราเนี่ยเจอวิกฤต เจอเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันนะครับ และเราไม่สามารถหารายได้หรือว่าหาเงินได้ เงินตรงนี้นะครับ เราควรจะมีนะครับ เป็น 10 เท่าของรายจ่ายของเราต่อเดือน เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้สำคัญมากครับว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจำเป็นต้องรู้นะครับว่าเราเนี่ยมีรายจ่ายต่อเดือนกี่บาทนะฮะ เชื่อไหมครับว่าคนไทยโดยส่วนมากเนี่ยไม่รู้นะครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้จ่ายไปกี่บาทต่อเดือนนะฮะบางทีก็คือใช้เพลินเลย นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเป็นหนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นผมเชียร์ทุกคนนะครับ ลองพยายามจดรายจ่ายของเรานะครับ แล้วลองดูครับสัก1เดือนว่าเราเนี่ยมีรายจ่ายต่อเดือนได้กี่บาท และเราควรมีการตั้งหมาย อย่างแรกเลยนะครับ คือเราควรจะมีเงินเก็บฉุกเฉิน ก็คือ 10 เท่าของรายจ่ายต่อเดือนครับ ก็คือรายจ่ายต่อเดือนกี่บาทคูณ 10 ไปเลย นี่แหละครับคือเงินก้อนแรกที่เราต้องเก็บ และเงินก้อนนี้นะครับ เก็บไว้แบบไกลๆเลยนะครับ เอาแบบถอนยากๆ แต่จำเป็นเมื่อไหร่เนี่ยสามารถเอามาถอนได้ เพราะเงินก้อนนี้จะเป็นตัวการันตีครับว่าในวันที่เราไม่สามารถมีรายได้เข้ามาหาเราได้เลยนะครับ แม้แต่บาทเดียว แต่เราเนี่ยจะอยู่ได้อีก 10 เดือน ซึ่ง 10 เดือนนั้นนะครับ อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยหางานใหม่หรือสร้างโอกาสใหม่ขึ้นมาได้ เชื่อไหมครับว่าถ้าใครนะครับมีเงินก้อนนี้เนี่ยเราจะมีความสบายใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นแน่นอนครับ ผมเชียร์เพื่อนเนี่ยเริ่มเก็บหอมรอมริบครับ เริ่มมีวินัยในการเงินเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือ เก็บก่อนใช้ครับ นี่คือคอนเซปที่ผมว่าสำคัญมาก และผมเชียร์ทุกคนเนี่ยต้องทำนะฮะ คือผมว่าบางท่านเนี่ยพอได้เงินมาปุ๊บเนี่ยเอาไปใช้ก่อน ใช้เหลือกี่บาทค่อยเก็บ ผมบอกเลยมันไม่เหลือหรอก มนุษย์มีความสามารถในการใช้เงินให้เท่ากับรายได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้มากี่บาทเก็บก่อนเลยครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่เรากำหนดขึ้นมาเองเลย แล้วก็ที่เหลือนะครับก็เอาไปใช้จ่ายตามความเหมาะสมนะฮะ ลองดูครับ เพราะว่าหลายๆคนทำได้ ก็คือ ลองแบ่งรายจ่ายเป็น2ก้อนครับ รายจ่ายเพื่ออนาคต แล้วก็รายจ่ายเพื่อปัจจุบัน แล้วก็สำหรับบางท่านนะครับ ที่อาจจะมี survival ratio เนี่ยที่มากกว่า1อยู่แล้วนะครับ อาจจะมีรายได้ที่มากกว่ารายจ่ายอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้กังวลอะไร ผมยกตัวอย่าง 2 ครอบครัวแล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติครอบครัว A แล้วกันนะครับ เขามีรายได้เข้ามาในครอบครัวเนี้ย 50,000 บาทต่อเดือน ซึ่งก็อาจจะ มากพอสมควรนะครับ แล้วก็ครอบครัว B ครับ ก็คือมีรายได้เท่ากันเลยนะครับ ก็คือ 50,000 บาทต่อเดือน แต่ครอบครัว A นะครับเขามีรายได้เนี่ย 50,000 เนี่ยจากงานงานเดียว ก็คือ A เนี่ยครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นระดับ ผู้จัดการนะครับ หรือเป็นระดับบอสเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยได้เงินเดือนเยอะ แต่กับ B เนี่ยไม่ใช่นะครับ ก็อาจจะเป็นระดับลูกน้องหรือไม่ใช่บอสอะไรนะครับ แต่เขาเป็นคนขยันนะครับ เป็นคนที่หาโอกาสตลอดเวลานะครับ ก็อาจจะมีงานหลายงานนะฮะ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ จน มีรายได้เนี่ย 50,000 บาทเท่ากัน ถ้าดูภายนอกนะครับ ผมว่าคุณภาพชีวิตเนี่ย รายได้ 50,000 ทั้งสองครอบครัว ผมว่าการใช้คุณภาพชีวิตเนี่ย ผมว่าพอๆกัน แต่ถ้าอีกมุมนึงนะครับ คือเราลองมองนะครับว่าเราไม่รู้หรอกครับว่า พรุ่งนี้นะครับจะเกิดอะไรกับเราบ้าง แน่นอนครับ เราไม่รู้ครับว่าวิกฤตจะมาเมื่อไหร่ แต่มันมีเห็นบ่อยๆอยู่แล้วครับ ที่หลายคนเจอในหน้าข่าวใช่ไหมฮะ แน่นอนคือสมมุติว่า เหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันแล้วเราก็ไม่อยากเจอ แล้วเราก็ควบคุมไม่ได้ด้วยนะฮะ ก็คืออย่างเช่น การเชิญคนออกจากงานก่อนวันควรนะฮะ การชวนเกษียณ สุดท้ายก็คือสรุปง่ายๆคือไล่ออกนั่นแหละนะฮะ ถ้าทั้งสองครอบครัวเจอเหตุการณ์เดียวกันเลยนะครับ ครอบครัว A โดนไล่ออกครับ แน่นอนครับ รายได้ของครอบครัว A ที่ตอนแรกได้ 50,000 นะครับ พอโดนไล่ออกปุ๊บ เหลือ 0 บาทเลย แต่กับครอบครัว B นะครับ อาจจะเป็นรายได้หลักและเยอะที่สุดในครอบครัวหายไป แต่ผมเชื่อว่าจากรายได้ 50,000 ก็ยังเหลืออีกหลายทางครับ อาจจะเหลือ 30,000 เราลองดูสิครับ ในวันที่ไม่มีปัญหาอะไร ทั้งสองครอบครัวผมว่าคุณภาพชีวิตการใช้ชีวิตเนี่ยเหมือนกัน แต่ในวันที่เจอวิกฤต เราว่าครอบครัว A กับครอบครัว B เนี่ย เหมือนกันหรือต่างครับ ผมว่าความสบายใจ นะครับ การคิดการวางแผนสติอะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมว่าครอบครัว B เนี่ยดีกว่าเยอะแน่นอน จริงไหมครับ แต่ที่ผมบอกนะครับว่าวิกฤตในชีวิตนะครับ มันมาเมื่อไหร่เราไม่รู้ ใครที่คิดว่าชีวิตตัวเองมั่นคงนะครับ ส่วนมากชีวิตจริงๆเนี่ยของเขายังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ แล้วเมื่อชีวิตเราเจอวิกฤต เมื่อชีวิตเราขาดรายได้ แต่ถามว่าอย่าลืมนะครับ เรายังมีรายจ่ายถาวรอีกเยอะแยะมากมายเลยแล้วว่าจริงไหมครับ ถามว่าในวันที่เราเนี่ยไม่มีเงินเดือน เราถูกไล่ออก ถามว่า ไฟแนนซ์รถสนใจไหมครับ ธนาคารสนใจไหมครับหนี้บัตรเครดิตสนใจไหมครับ โรงเรียนที่ลูกเราไปเรียนเขาสนใจไหมครับ ผมว่าเขาไม่สนใจ เรายังต้องมีรายจ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อให้เราไม่มีรายได้ ตรงนี้แหละครับ ผมบอกเลยว่า วิกฤตในชีวิตไม่มีใครอยากเจอ แต่เราก็เลือกไม่ได้นะครับเราจะไม่เจอมัน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าถามผมผมว่าสร้างรายได้แบบครอบครัว B โดยส่วนตัวผมนะครับผมว่าดีกว่าเยอะเลย ก็คือรายได้หลายทางดีกว่าทางเดียวครับ มี2ทางดีกว่า1ทางแน่นอนมี4ทางดีกว่า3ทางแน่นอน มี6ทางดีกว่า5ทางแน่นอนจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมเชียร์ทุกคนนะครับมีรายได้หลายๆทางถ้าเรานะครับอยากเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความมั่นคงในชีวิตในด้านการเงินมากขึ้นตรงนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองดู แต่เราคิดดูนะครับมันมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าต่อให้เรามีรายได้หลายๆทาง เราอยากเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความสามารถหลายอย่างมากเลยนะครับ ทำงานเสร็จนะครับก็ไปรับฟรีแลนซ์ต่อไปทำนั่นทำนี่ต่ออาจจะมีหลายทาง แต่ทุกทางนะครับมันเป็นรายได้ที่เกิดจากความสามารถของเราหรือทุกทางมันเป็นความสามารถของเราล้วนๆเลยมันเป็นแรงเราอ่ะมันเลยได้ แต่คุณก็ต้องเข้าใจอีกนะครับว่าคุณไม่รู้หรอกครับว่าพรุ่งนี้กับอุบัติเหตุ วันนี้คุณแข็งแรง พรุ่งนี้อะไรคือการันตีว่าคุณจะแข็งแรงอยู่ เราต้องถามตัวเองนะครับว่าแล้วในวันที่เราไม่มีแรงทำงานล่ะ ชีวิตเราเป็นยังไง ครอบครัวเราจะหารายได้จากไหน ผมว่านี่สำคัญมากนะครับเพราะว่าต่อให้เรานะครับมีรายได้หลายๆทาง แต่ทุกทางเกิดจากความสามารถของเราเกิดจากแรงเราเราต้องทำถึงจะได้ แต่ในวันที่เราทำงานไม่ได้ ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นอย่างนั้นหรอกครับแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วว่าจริงไหมครับกลายเป็นว่าต่อให้มีรายได้หลายๆทาง ก็จะไม่ได้สักทางเพราะเราทำงานไม่ได้ กลายเป็นว่าวันนี้นะครับเราต้องกลับมาคิดแล้วครับว่า จากรายได้หลายทางของเราเนี่ยนะครับมันมีรายได้ทางไหนที่มันไม่ขึ้นกับเราบ้างผมว่าเนี้ยสำคัญมาก เราต้องเริ่มมาคิดแล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วรายได้ของเรามันมีอยู่2อย่างนะครับที่หลายๆคนทั่วโลกเนี่ยเขาก็ชอบพูดกันนะครับก็คือรายได้2ประเภท รายได้ที่1ก็คือแบบ active income แบบที่2ก็คือ passive income active income ก็คือการที่เราต้อง active ครับถึงจะมี income เข้ามา แต่ passive income เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำหรือว่าไม่ได้ active ในช่วงนั้นแต่ยังมีรายได้เนี่ยเข้ามาจากการที่เราทำงานเนี่ยมาก่อนล่วงหน้านั้นแล้ว ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างถึงสัตว์2ชนิดนะครับที่กินอาหารชนิดเดียวกันก็คือแมลงตัวแรกครับก็คือจิ้งจกนะฮะเห็นไหมเป็นจิ้งจกซิทอัพด้วยนะฮะฟิตนะฮะตัวที่2นะครับก็คือแมงมุมครับ จิ้งจกเนี่ยปกติเราจะไม่ค่อยเห็นมันนะจริงไหมฮะ แต่มันจะเห็นเขาเรียกว่าบางช่วงอะในช่วงที่จะเห็นมันเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นช่วงที่มันเนี่ยออกมาหาแมลงกินก็คือช่วงที่มันหิว แต่พอมันกินเสร็จปั๊บนะฮะ ก็จะ กลับเข้าไปไหนไม่รู้หาไม่เจอจริงไหมฮะแต่พอหิวอีกก็จะออกมากินอีกแต่แมงมุมคือเราว่าแมงมุมเนี่ยแน่นอนครับสิ่งที่มันจะทำเยอะๆบ่อยๆเลยก็คือการชักใยนะครับในการสร้างรังสร้างใยแมงมุมของมันจริงไหมฮะ แล้วว่าแมงมุมเนี่ยมันชักใยตอนมันหิวหรือไม่หิวครับผมไม่เคยเป็นแมงมุมนะฮะแต่ศึกษามานะฮะแมงมุมเนี่ย ไม่ว่ามันจะหิวหรือไม่หิวนะครับมันจะพยายามทยอยเนี่ยชักใยไปเรื่อยๆ พอมันชักเสร็จนะครับ แน่นอนต่อให้มันช่วงที่มันไม่หิวอะครับแต่ว่าเป็นไปได้ไหมครับว่ามันจะมีแมลงเนี่ยบินมาติดใยเป็นไปได้ไหมฮะเป็นไปได้ แต่พอหิวปุ๊บนะครับแมงมุมก็จะออกมากินเลยคือพูดง่ายๆคือหิวเมื่อไหร่ก็ได้กินเมื่อนั้นแล้วก็กำลังกินตัวแรกอยู่นะครับเอาตัวที่2มาติดอีก ตัวที่3มาติดอีกแมงมุมเนี่ยชักใยทีเดียวนะครับแต่มีแมลงเนี่ยมาติดเรื่อยๆเลยเห็นภาพไหมแต่จิ้งจกเนี่ยคือหิวเมื่อไหร่ก็ต้องออกไปกินเมื่อนั้น เขาก็เลยเปรียบเทียบนะครับว่าการกินแมลงของจิ้งจกเนี่ยอันนั้นแหละคือ active income แต่การหาแมลงหรือจับแมลงของแมงมุมอ่ะอันนั้นเขาเรียกว่า passive income เห็นภาพง่ายๆเนาะนะครับซึ่งถ้าเรามาคุยกันว่าเพื่อนๆเลือกอะไรครับจิ้งจกกับแมงมุม บางคนบอกกูขอเป็นคนดีกว่านะฮะไม่ใช่นะครับก็เป็นคอนเซปต์ในการหาเงินผมว่าทุกคนคงอยากมีคอนเซปต์ในการรับเงินหรือได้เงินเนี่ยหรือว่าหาเงินเนี่ยแบบแมงมุมอยู่แล้วจริงไหมครับ เราคงไม่อยากเหนื่อยตลอดชีวิต เราคงมีความฝันของเราที่เราอยากทำเราอยากจะใช้ชีวิตที่เราอยากใช้เราอยากจะใช้ชีวิตกับคนที่เรารักจริงไหมครับเราคงไม่อยากทำงานที่เราไม่อยากทำเนี่ยไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นการจะได้ passive income นะครับก็ในหนังสือรู้ก่อนเนี่ยนะครับก็บอกว่ามันก็มีทางอยู่ หลายทางนะทางแรกนะครับก็คือจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งมันก็จะมีมูลค่าของที่ดินหรือซื้อคอนโดปล่อยเช่าปล่อยขายอะไรก็ว่ากันไป แต่แน่นอนครับถ้าเรามาคุยเรื่องอสังหาสิ่งที่ต้องมีแน่ๆเลยนะครับก็คือเรื่องของเงินทุน ซึ่งการซื้อที่ซื้อคอนโดอะไรไว้เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าใช้เงินทุนเนี่ยเป็นหลักล้านหรือ10ล้านเลยทีเดียว อย่างที่2นะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าเอาดอกเบี้ยนะครับเอาเงินไปฝากธนาคารหรือฝากสักที่หนึ่งนะครับแล้วก็เก็บกินดอกเบี้ย ซึ่งแน่นอนครับการจะได้ดอกเบี้ยปันผลกลับมาในระดับที่เราอยู่กินใช้ได้นะครับมันก็ต้องมีเงินทุนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับในธนาคาร หรือบางทีนะครับก็อาจจะเล่นหุ้นครับเดี๋ยวนี้ผมว่าไปร้านหนังสือเนี่ยเราเจอเยอะเลยใช่ไหมก็คือแบบโอ้โหรวยด้วยหุ้นอะไรนู่นนั่นนี่นะครับแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกครับคือถ้าหุ้นมันรวยง่ายขนาดนั้นมันรวยกันทั้งประเทศละ มันต้องมีความรู้ครับแล้วแน่นอนมันต้องมีเงินทุนแล้วบางทีมันก็ต้องมีเรื่องของโอกาสเรื่องของโชคด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญา ซึ่งสำหรับตัวผมนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับปัญญาไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดไปเลยนะครับก็อาจจะถ้าใครมีก็คือเรื่องของการเขียนหนังสือนะครับถ้าจะรวยก็แบบอย่างเช่น J.K. Rowling อย่างเงี้ยเขียน Harry Potter อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เขียนทีเดียวนะครับโอ้โหเก็บกินตลอดชีวิตเลย สังเกตไหมครับว่าถ้านอกเหนือจากลิขสิทธิ์นะครับที่ต้องใช้ปัญญาเนี่ยอีกประมาณ3อย่างเนี่ยนะครับล้วนต้องใช้เงินทุนเนี่ยทั้งสิ้นเลยแล้วก็ต้องเป็นเงินทุนที่เยอะมากด้วย เห็นไหมครับกลับไปที่เรื่องแรกเลยคือบางคนบอกนั่นไงเนี่ยติดตรงนี้แหละเงินเก็บยังไม่ค่อยมีเลยเงินกินยังไม่ค่อยพอเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคือผมเลย เชียร์นะครับอีกหนึ่งโอกาสนะครับอีกหนึ่งทางเลือกเลยก็คือการศึกษาแล้วก็ลองเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเพิ่มดูนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าผมว่าเครือข่ายเนี่ยความง่ายของมันคือเริ่มต้นแค่หลักพันนะครับความเสี่ยงมันต่ำ มันเสี่ยงน้อยอะครับมันอย่างน้อยคือเจ๊งก็คือเจ๊งหลักพันนะฮะแล้วก็สามารถทำควบคู่กับงานที่เราทำอยู่แล้วได้ด้วย งานเครือข่ายนะครับไม่จำเป็นต้องโอ้โหเช้าตอกบัตรเย็นตอกบัตรหรือสแกนนิ้วอะไรนะครับเราสามารถเลือกเวลาของเราเองได้นะครับแล้วก็ มันใช้เวลาไม่นานมากในการประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็งานนี้นะครับงานเครือข่ายเนี่ยมันก็มีโค้ชหรือว่ามีคนสำเร็จเนี่ยคอยช่วยดูแลคอยช่วยโค้ชให้ด้วยนะครับแล้วก็ความสำเร็จนี้นะครับเราสามารถส่งต่อเป็นมรดกได้ด้วยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมว่ามันน่าสนใจมาก คือในวันที่ผมเริ่มต้นนะครับถามว่าผมก็อยากรวยไหมอยากมีรายได้หลายๆทางไหมอยากได้ passive ไหมอยากได้ แต่คงติดเหมือนหลายๆคนครับก็คือตอนที่ผมเป็นอาจารย์สอนพิเศษนะครับเวลาผมก็ไม่ค่อยมีเงินทุนผมก็ไม่ได้เยอะมาก เห็นโอกาสในธุรกิจเครือข่ายนะครับผมก็เลยยอมทำควบคู่ไปด้วยตอนนั้นนะครับก็คือสอนพิเศษด้วยพอสอนเสร็จปุ๊บนะครับก็มา center นะครับมาศึกษาเครือข่ายต่อมาเจอ upline มาเจอโค้ชนะครับฝึกฝนพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมผมรู้ว่า ผมต้องรีบสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นคือผมเลยตั้งใจสุดๆนะครับแล้วก็รีบทำ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็ไม่อยากเหนื่อยนานเพราะว่าการทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เหนื่อยไงจริงไหมครับผมก็เลยอยากเอาวะ ลองโฟกัสเต็มที่กับเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จเลยนะครับเราก็เลยสอนพิเศษเสร็จปุ๊บก็ลุยเครือข่ายอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวเกือบทุกวันเลยซึ่งแน่นอนครับผมก็ลุยเหมือนกับหลายๆคนไม่ได้มีความพร้อมอะไรนะครับแล้วก็เริ่มต้นเหมือนกับที่ทุกคนเริ่มต้นนะครับอุปสรรคปัญหาอะไรก็เจอนะครับแต่เราก็ไม่ย่อท้อแล้วก็ตั้งใจโฟกัสนะครับแล้วก็ไม่เลิกจากธุรกิจเครือข่าย จนมีวันนี้นะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็มีโอกาสได้ชวนเพื่อนๆเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยประมาณ43คน แต่43คนนี้นะครับก็เกิดเป็นเครือข่ายนะครับโดยใช้ระบบนะครับแล้วก็การทำงานที่ถูกต้องนะครับองค์กรเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าครอบครัวเลยเรามาคุยเรื่องความมั่นคงว่าต่อให้วันนี้นะครับผมทำงานหรือไม่ทำงานผมอยู่หรือไม่อยู่เพื่อนลองคิดตามผมนะครับ เพื่อนๆคิดว่า 30,000 ครอบครัวเนี่ยยังอาบน้ำแปรงฟันไหมครับ ยังกินน้ำมันรำข้าวไหม เพราะฉะนั้นนะครับคือเมื่อของหมดสบู่หมดยาสีฟันหมดน้ำมันรำข้าวหมด เพราะว่าคนเหล่านี้เขาจะไปที่ช็อปเขาก็ซื้อของเองเขาก็ซื้ออะไรของเขาเอง ซึ่งแน่นอนครับใน 30,000 ครอบครัวนี้บางครอบครัวซื้อเยอะ บางครอบครัวซื้อน้อย บางครอบครัวนะครับบางเดือนเขาก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพราะเขายังไม่หมดซึ่งเราก็ไม่ว่ากัน แต่มาเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนสะสมยอดรวมกันนะครับมันก็มาเป็นรายได้ถึงตัวเราพอผมมีรายได้จากธุรกิจเครือข่าย ผมก็เอารายได้จากธุรกิจเครือข่ายนี่นะครับไปต่อยอดในการซื้ออย่างอื่นต่อในการเอาไปลงทุนต่อเอาไปต่อยอดนะครับ passive income รายได้ทางอื่นต่อ ซึ่งอันนี้แหละครับผมว่ามันก็เป็นโอกาสครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากมี passive อยากสร้างโอกาสให้ตัวเองแต่เงินทุนหรือว่าต้นทุนชีวิตไม่ดีนะครับ ผมอยากให้ตัวผมเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจนะครับผมก็เริ่มต้นแบบนั้นมาก่อนเช่นกันแล้วก็ในสมการที่2นะครับที่ผมอยากจะเชียร์ให้ทุกคนมีแล้วก็ลองตั้งหมายกับตัวเองดูนะครับก็คือ freedom ratio ซึ่งอันนี้ง่ายมากครับก็คือ เราเอารายได้ที่เป็น passive income นะครับก็คือรายได้ที่ไม่ขึ้นกับชีวิตเรา คือมีเราหรือไม่มีเรารายได้ก้อนนี้ก็ยังมาหาเราอยู่ทุกเดือนเนี่ยนะฮะ แล้วก็เอามาหารด้วยรายจ่ายของเราต่อเดือน ผมเชื่อว่าถ้ามันมากกว่า1เมื่อไหร่นะครับเพราะว่าอิสรภาพในชีวิตเราเนี่ย จะมากขึ้นเท่านั้น นะครับลองดูนะครับตั้งเป้าหมายกับชีวิตเราดูว่า freedom ratio ของเราเนี่ยให้มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นให้ได้ลองดูครับ ผลลัพธ์ของ freedom ratio นะครับโดยส่วนตัวผม เราก็สามารถเอาเงินเนี่ยไปซื้อในความฝันที่เราอยากซื้อหรือทำในสิ่งที่เราอยากทำกตัญญูนะครับซื้อรถให้คุณแม่นะครับซื้อของให้ตัวเองนะครับแน่นอนคือทั้งความรักหรือความกตัญญูหลายๆอย่างนะครับมันก็ต้องใช้เงิน แล้วก็มีอิสรภาพนะครับมีเวลาไปท่องเที่ยวต่างประเทศมาโอ้โห 30-40 ประเทศแล้วนะครับแล้วก็อยากจะไปไหนก็ได้จะไปที่ไหนวันไหนกี่โมงกี่วันก็สุดแล้วแต่เราเลยโดยส่วนตัวผมนะครับผมก็เริ่มต้นการที่ตัวเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะทำได้ไหม ในวันเริ่มต้นนะครับวันที่ผมเจอเครือข่ายผมก็อยู่ใน comfort zone ซึ่งผมก็ไม่อยากออกครับมันคือโซนที่เราอยู่แล้วสบายไงไม่อยากเปลี่ยนแปลง ผมกลัวหมดเลยครับในวันที่เริ่มต้นเครือข่ายนะครับคือไม่เคยทำมาก่อนมันยากอ่ะทำไม่ได้หรอกไม่ถนัดไม่ใช่เราเราเขินเราอายมีแรงต้านเยอะคนข้างบ้านก็ไม่ให้ทำแม่ก็ไม่ให้ทำพ่อก็ไม่ให้ทำหลายคนก็ไม่ให้ทำแต่ในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็มี comfort zone ของตัวเองแต่มันจะมีอยู่2แรงครับที่ทำให้ตัวเราออกจาก comfort zone แรงที่1ครับมันเขาเรียกว่าเป็นแรงดึงเราออกจาก comfort zone แรงนี้นะครับมันชื่อว่าวิสัยทัศน์ กับอีกแรงหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นแรงผลัก ภาษาผมเขาเรียกว่าเป็นแรงถีบเราออกจาก comfort zone แรงนี้ชื่อว่าวิกฤต ผมเชื่อว่านะครับไม่มีใครอยากเปลี่ยนแปลงในวันที่เราเจอวิกฤตหรอกในวันที่เราเจอไล่ออกในวันที่เราไม่มีงานหรือในวันที่เราเจอวิกฤตทางการเงินในวันที่เราโดนฟ้องเป็นหนี้ ในวันนั้นนะครับเราจะมาเปลี่ยนแปลงมาเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมาเริ่มต้นทำเครือข่ายผมบอกเลยมันเครียดมาก แล้วเราจะเอาความเครียดเนี่ยไปลงคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้เราเนี่ยเริ่มต้นทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ตั้งใจกับธุรกิจเครือข่ายนะครับด้วยวิสัยทัศน์ด้วยแรงดึง ส่วนตัวผมนะครับผมไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรแต่ผมโชคดีเขินเหมือนกันนะที่จะบอกว่าวิสัยทัศน์แต่ผมรู้สึกว่างานประจำที่ผมทำไม่ตอบโจทย์ดูรุ่นพี่แล้วไม่ตอบโจทย์ มาเป็นติวเตอร์สอนพิเศษ รายได้เยอะแต่ไม่มีเวลาก็ไม่ตอบโจทย์จนตอนนั้นแหละครับผมก็เลยบอกตัวเองได้ว่าธุรกิจเครือข่ายจะเป็นคำตอบก็เลยลุยตั้งใจแบบสุดๆเลยจนมีวันนี้ได้ สรุปอีกทีนึงนะฮะก็คือ survival ratio รายได้เราควรมากกว่ารายจ่ายนี่คือเป้าหมายแรกที่เราควรมีนะครับ อันที่2ครับก็คือเงินเก็บฉุกเฉิน เราควรมีให้มากอย่างน้อย10เท่าของรายจ่ายต่อเดือนเพื่อเป็นการการันตีนะครับว่าในวันที่เราเจอวิกฤตเราจะอยู่ได้อย่างน้อย10เดือนต่อให้เราไม่มีรายได้เข้ามาเลยแม้แต่บาทเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ รายได้หลายๆทางดีกว่าทางเดียวแล้วก็ รายได้หลายๆทางเยอะดีกว่าอยู่แล้วแต่เราต้องดูนะครับว่ามีรายได้ที่ไม่ขึ้นกับเรากี่ทาง กี่บาท ตรงนี้แหละครับอยากเป็นกำลังใจให้ผมเชื่อว่าความมั่นคงทางการเงินนะครับทุกคนอยากได้ และผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ ลองเอาเนื้อหานี้ไปต่อยอดดูนะครับสวัสดีครับ